สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้มาตั้งค่านาฬิกายี่ห้อ DASH กันนะครับ รุ่นนี้ก็มี สี่ ปุ่มเหมือนเดิมครับ ด้านซ้าย สอง ด้านขวา สอง อันดับแรกนะครับ กดที่ซ้ายล่างนะครับ กดจนเห็นว่าวินาทีกระพริบนะครับ เสร็จแล้วนะให้เรากดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ อันนี้เป็นนาทีนะครับ เราจะตั้งเป็น สิบ แล้วกันเนาะ กดขวาบนครับ เดินหน้าอย่างเดียวเนาะ เสร็จแล้วนะครับให้กดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่า อันนี้เป็นเลข สอง กับ P นะครับ สอง พี หมายความว่า อ่า สอง พี หมายความว่าบ่ายสองนะ แต่ถ้าเป็น สอง เอ นี่ก็คือตีสองนะครับ อ่ะ เราจะตั้งเป็น เอ่อ ทุ่มสิบเอ็ดเนาะ อ่ะ กดขวาบนแล้วครับ เดินหน้าเนาะ สาม สี่ ทุ่มหนึ่งก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ด อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตั้งเป็น สิบสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะ เราจะตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เรากดที่ขวาบนเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเที่ยงคืนเนาะ ก็คือ สิบสอง พี ปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ เอช นะครับ ให้เราตั้งต่อไปนะครับ กดขวาบนนะ อ่า อันนี้เขาจะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เรานะครับ อ่า เห็นไหม ไม่ยากนะครับ ก็คือเขาจะวน เราก็ตั้งวนตรงนี้นะ อ่า สิบแปด สิบเก้า เมื่อเราได้เสร็จนะครับ แต่ถ้าเราตั้งเลยไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นจนถึงเที่ยงคืนนะ เนี่ยกดตรงนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนก็จะเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม อ่า แต่เราก็ไม่ต้องตกใจ เราก็ตั้งวนให้เขากลับมาที่ P เหมือนเดิม ก็คือกดตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะ เมื่อเราได้ได้เสร็จนะครับ ให้เรากดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดกระพริบนี้เป็นวันนะครับนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า แล้วกันนะ กดขวาบนนะ เสร็จแล้วกดขวาล่างหนึ่งครั้ง อ่ะกระพริบนี่เป็นเดือนนะครับ อ่ะ เดือนสี่ ขวาบนเหมือนเดิมครับ กดไล่ไปเนาะ เสร็จแล้วกดขวาล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมด อ่ะ อันนี้เราจะเข้าสู่การตั้งวันที่ละ เห็นช่องไหมเนี่ยครับ อ่า เห็นกระพริบตรงนี้นะ S ตัวแดงๆนี่ก็คือ Sunday นะครับ อ่า อันนี้เป็น Monday วันจันทร์เนาะ ตัว M T H Tuesday วันอังคารนะครับ W Wednesday วันพุธนะครับ เลือกเอาจะเอาวันไหนนะ T H Thursday วันพฤหัสนะครับ F R Friday วันศุกร์นะครับ S Z Saturday วันเสาร์อ่ะ สมมติว่ามันเป็นวันเสาร์เสร็จนะครับ เรากดที่ขวาล่างหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าวินาทีกลับมากระพริบเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการตั้งค่านาฬิกายี่ห้อ DASH นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ใครที่ตั้งได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน